ครับหลังจากที่ ผมอุ่นเครื่องไว้นะครับ วันนี้ก็มีงานเข้ามาแล้วนะครับ จะเป็นงานตั้งคืนนี้แล้วก็แห่พรุ่งนี้นะครับเป็นงาน ผ้าป่านะครับ เดี๋ยวผมเตรียมของก่อนนะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวออกเดินทางได้นะครับ กระจกก็ไม่มีนะครับมันแตกนะครับ ไปครับ ถึงแล้วนะครับ อุ๊ย ในนี่บ่ ครับ ถึงหรือเปล่าถึงหรือเปล่า งานนี้เสียบปลั๊กเอาเลยนะครับ ว่า มันไม่มีหม้อหม้ออยู่ไกลนะครับ ไม่เป็นไรครับเครื่องผมไม่ค่อยกินไฟนะครับ ถ้าไม่พอต้องต่อพ่วงมาอีกนะครับ อ๋อเสียบปลั๊กตรงนั้นนะครับ ไม่เป็นไรครับเสียบปลั๊กก็ได้นะครับ ช่วงเย็นวันนี้ก็จะเป็นงานใช้ไมค์ก่อนนะครับ ไม่ค่อยมีเสียงเท่าไหร่ พรุ่งนี้ก็จะมีแห่นะครับเดี๋ยว เรา ไปฟังเพลงตอนแห่ก็ได้นะครับ เฮ้ย แอบมาข้างหลังนะเว้ย ไป ไฟสองร้อยยี่สิบเก้าโอ้ยสบายเลยครับ เรา เดี๋ยวเอาใช้หน้าทองขับ เสียงฮอนดีกว่านะครับ เริ่มขึ้นเบเกอร์นะครับ อืม พูดถึงร้องเพลงแล้วลืมเอาคอมมานะครับ ต้องอาศัยเจ้าภาพแล้วล่ะครับ เดี๋ยวก็เป็นการใช้ไมค์ไปก่อนนะครับ ผมก็จะลองเป็นเพลงก่อนแต่ว่าผมลืมเอา มือถือที่เปิดเพลงมานะครับ ผมใช้เครื่องที่ถ่ายวิดีโอนี้เปิดก็เลยจะถ่ายให้ผู้ชมดูไม่ได้นะครับ เดี๋ยวชมงานไมค์ไปก่อนนะครับ
กราบ นมัสการพระเดชพระคุณเด้อ ท่านได้เวลาทำวัดแรงไปบุ สวัสดีพี่น้องนะครับชุมชนสิบเก้าโปงเฮา เสียงอึกกระทึกคึกโคม ยากกันมาตั้งแต่เมื่อวานมาจนฮอดมื้อนี้
ผม ใช้ตัวนี้ขับข้างละใบเลยนะครับ
ก็ขอบคุณทีมคณะกรรมการหมู่บ้านผู้นำหมู่บ้าน
หน้าหน้าทองไม่ได้ใช้นะครับวันนี้ เดี๋ยวทดลองตัวนี้
พี่น้องพ่อครัวแม่ครัวกลุ่มแม่บ้านเฮา
ข้างละใบนะครับ channel ละใบว่าจะเอาได้ไหมนะครับ
ซอยกันนะครับคูรี่คูจอ คืองานทุกอย่างเขาต้องแล้วมื้อนี้มื้ออื่นบ่มีเวลามาตาเตรียมเลย
เราจะใช้ตัวนี้
มีแต่มวลอย่างเดียว
แห่ด้วยนะครับพรุ่งนี้นะครับ
อื่นนะครับ
ฟังเสียงหน้าตู้นะครับ
มีแต่มวลมีแต่ทำบุญอย่างเดียว นะครับ ค่ะพี่น้องบ้านเฮาเสร็จสับจากภารกิจทางบ้าน อยากออกมาเบิงมาแย่งนะครับอยากออกมาเบิงว่าเพิ่นเตรียมกันจังใด นะครับมาติมาชมเบิง นะครับสำหรับผู้เสร็จสับจากภารกิจ ก็สิลำบากแน่เข้าว่าแล้ว ปีรุ่นกำหนดไม่เด้อ กำหนดเมื่อ บุญไม่ <laughs> มันเข่าว่าแล้ว กับมติที่ประชุมของพี่น้องนั่นล่ะ
ว่าจะทำเสียงกลางเป็นอนุกรมยังไม่ได้ทำเลยนะครับ
นะครับ ก็ออกมาเบิงมาแย่งนะครับออกมาหากันพิลาทั้ง ลานกีฬาชุมชนสิบกว่าโปงเฮา สาเหตุที่เป็นอย่างคืออยากเอาออกมาพี่ ศาลาหกคักพวดยันงูบักอ่างมาบ่อใส่ เออ <laughs> เดี๋ยวนี้มาเบิงนะครับ จักหน่อยกสิมาปุรณะ
ฮอน ฮอนยังไม่ได้ใช้นะครับ
นะครับให้เป็นตะยูขึ้น เนื่องจากว่าเฮาใส่งบประมาณในการสร้างนี่บ่น้อย นะครับเฮาต้องมาใส่ประโยชน์ มาใส่ประโยชน์ให้มันคุ้มค่ากับงบประมาณ ภาษีของพี่น้อง ลูกหลานทาง นนสงวน นะครับในราคามิตรภาพเฮ็ดบุญนำ นะครับทุกกันทุกงานนั่นละ สิได้ขึ้นไปต่อคาราโอเกะได้มื้อแลงเพิ่นสิมาห่มแห้งหลาย บ่ได้หลับได้นอนมื้อแลงผู้ใดนอนสิประชาสัมพันธ์เดือน รวมโมทนาสาธุมาที่ศาลากลางบ้าน
ตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะครับ
บัดนี้เขาก็ยกยอดออกมานะครับมาอยู่ทางศาลา อเนกประสงค์ลานกีฬาเฮา ในแรงนี้พี่น้องบ้านเฮาท่านใด นะครับมีศรัทธาอยากร่วมบริจาคก็เล่นเชิญ นะครับพี่หลักทางลานกีฬาอเนกประสงค์
ผมเอาหน้าทองขับเสียงฮอนนะครับ
นะครับ ของพวกเฮา ซึ่งไล่ซื้อไล่นำผมก็ได้นำเรียนประชาสัมพันธ์ไปแล้ว นะครับเมื่อเช้านี้เดี๋ยวก็สินำเรียนประชาสัมพันธ์ทบทวนอีกเทื่อหนึ่งในมืออื่นนะครับในห่วงที่มีโอกาสนะครับ
ท่านกำนันก็ประกาศนะ
อาสลับนะครับนักร้องนักล่ำหรือว่าคณะกรรมการประธานคุมคุมใดที่พร้อมนะครับก็สามารถมาเช็คยอดกันได้
จัดรายการไปเรื่อยๆนะครับ
นะครับที่กองหน่วยการเฮ้า นะครับ กองหน่วยการเฮ้าเนี่ยตั้งอยู่สนาม อ่าเกือบร้อยไร่พุ่นเด้
เสียงเด้งดึงนะครับ เสียงเพลงจากเครื่องเล่นเด้งดึงนะครับ เดี๋ยวเราจะออกมาฟังเสียงไกลๆนะครับ ตอนนี้ก็สุดสนามแล้วนะครับ เดี๋ยวจะฟังว่าเสียงเราไกลๆแล้วใช้ได้ไหมนะครับ ใช้ตัวดำขับเสียงกลางนะครับ ปกติตรงนี้มันรกนะครับ
ขอบคุณนะครับทางคณะกรรมการประธานคุ้ม
เขามาไถออกเพื่อจะใช้งานนะครับ
นะครับประชาร่วมใจ นะครับเพิ่นมาประสานกันประสานงาน เนาะ อประชาสัมพันธ์นะครับไปยังแต่ละคุมเด้อนะครับก็เอาตามบัญชีนั่นละนะครับบัญชีใดที่คณะกรรมการประธานคุมเข้าไป นะครับเก็บ ตามมติที่ประชุมเข้าก็คือ สามร้อยบาทนะครับต่อครัวเรือน นะครับกะบ่เป็นการบังคับพี่น้องบ้านเฮาตามกำลังศรัทธา แต่ในเมื่อหอดมือหอดเวลาถ้าเฮาบ่เจ็บถ้าเฮาบ่ดำเนินการนะครับ การเหตุการณ์สร้างเฮาก็สิอยู่ส่ำนี้ละ ซึ่งมันเป็นมติในที่ประชุม นะครับเริ่มต้นออกบุญนี่ครัวเรือนละสามร้อยบาท บวกค่ามหรสพหนึ่งร้อยบาทต่อครัวเรือน รวมแล้วพี่น้องบ้านเฮาขันต่ำสิอยู่สี่ร้อยบาทนะครับนั่นคือศรัทธามติที่ประชุมของพี่น้อง กาฝากมากับทางคณะกรรมการประธานคุมเฮานั่นละนะครับ ในเรื่องของคาหมอลำและก็คาออกบุญนะครับ ซึ่งตัวผมเองก็อยากให้มีคณะกรรมการเฮลันยิกมารับผิดชอบจุดนี้อยู่เด้นะครับผมเองก็นักพอสมควร แต่คำพี่น้องออกมาผมก็แยกใส่ซ่องไว้ให้เพื่อจะแจ้งรายละเอียด
เมื่อกี้ผมเดินเดินไปสุดสนามนั่นนะครับ
มีรายจ่ายรายรับนะครับต่างๆผมก็แจ้งในที่ประชุม
ประมาณหกสิบเมตรนะครับเมื่อกี้
นะครับ ให้พี่น้องบ้านเฮาได้รับทราบ นะครับ สำหรับ ในมืออื่นนะครับฝากประชาสัมพันธ์ถึงพ่อครัวแม่ครัวคณะกรรมการเด้อนะครับโดยเฉพาะ ในห่วงนี่ละเวลาประมาณนี้ล่ะนะครับ เฮาก็มาเตรียม ผู้ที่เฮาสิรับนะครับก็คือทาง ชุดรักษาความปลอดภัย แล้วก็มี ในเรื่องของพี่น้องบ้านเฮาสิมาเที่ยวกันเที่ยวงาน
เปิดเอฟเฟกต์ร้องเพลงนะครับ
เฮาก็จัดไว้ นะครับในเรื่องของป
ไม่ได้เอาเอฟเฟกต์ลงนะครับก็เลย
ูจำหน่ายดอกไม้
พูดต่อไปเลยนะครับ
เพื่อหารายได้นะครับเพื่อหารายได้เข้ากับ ชุมชนของเฮา
ถ้าคนพูดไม่ไม่ติชมไม่ว่าอะไรนะครับเกี่ยวกับเอฟเฟกต์เราก็เปิดทิ้งไว้นะครับ
เพราะว่าในปีนี้เฮาบ่ได้บอกบุญไปทางใดมีแต่ศรัทธาพี่น้องบ้านเฮา นะครับมารวมกัน
มันก็เสียงเพราะดีเหมือนกันนะครับ
นะครับ มารวมกันตามแรงศรัทธา
พูด ประชาสัมพันธ์มีเอฟเฟกต์นะครับ
นะครับได้หน่อยได้หลายจังใด เหลือจังใดก็สินำเรียนประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องบ้านเฮา ได้รับทราบอีกเทื่อหนึ่งนะครับ
ครับผมงานก็จะประมาณนี้นะครับเสียงไมค์นะครับ
และหนทางหักอุปสรรคยังทุกปานเออเออเอยคือความทุกข์นะ ปาพี่ เจ้ากับเซลตัวจีบตัวเดียวเนาะไปใส่เราตัวเซล อาเสียรอ ขอฟังคำ ลำเลย เออ พอไปทางหมูเก่าพอไปทางไปทางหมูเก่าหมูสี่คนก็แล้วกันเออหมูเก่าหมูสี่คนว่า ประเภทข้อความทอนประเภทสี่สองนะครับผม เอายังไปยังไปสนีนะครับ โอ้ส้มสบายเลยบ่เนาะ ขอจากเจ้า เรื่องเอา ด้วยความใน อยากถามหัวใจ ว่าไอ้คนนั้นจะทำได้บ่ เธอวงประกันขอความรัก ไม่รอ ได้ข่าวความรอเจ้าจะรอที่ได้ไหมนาง
ตอนนี้ก็กำลังเดินทางกลับนะครับ ตอนนี้ก็สี่ทุ่มนะครับ เราจะไม่นอนตรงนั้นนะครับ ที่จริงก็นอนได้นะครับ บรรยากาศดีนะครับ ฝั่งหนึ่งเป็นวัด ฝั่งหนึ่งเป็นป่าช้านะครับ ก็เลยรู้สึกหนาวๆนะครับ เลยไม่นอนนะครับ กลับบ้านดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้มีงานแห่นะครับ เดี๋ยวไปเจอกันพรุ่งนี้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ